สวัสดีครับอยู่กับ Dead Island part ที่เท่าไหร่ไม่รู้ช่างแม่งไปต่อไป
อะไรอ่ะ
Fast Travel
อ่ะ
คือแค่ป้ายเหรอ
เงียบไปเลย เงียบไปเลยจริงๆเงียบไปเลย โอ้โห
มึงผลักป้ายทำไมวะน่ะไอ้มอส
ไม่รู้กูวิ่งอย่างเดียวแล้ว
เดียว ป้ายเหล็กอันเดียว
เอ้ยเดี๋ยว
แม่เฮ้ยอะไรวะน่ะ
แล้วอ๋อ ไอ้ quest เสริมเหรอ ใครร้องแหกปากที่อะไรวะ เดี๋ยวดิ
เด็กช่างรักจริง ทำไมมึงโอ้โหโอ้โห
เอาน้ำก็ได้
จริงที่
มันร้องนั่นกูว่าแล้ว
ร้องเสร็จเรียกผีได้ด้วยเหรอ
จงสรรเสริญข้าซะนี่
ยอด ช่วยด้วยครับมี
เฮ้ยใครมาตีกูเอ้ยอ
คนติด part ที่แล้ว
ย่ามาทำฉัน
โอ้ยทำไมไฟฟ้ามันรุนแรงขนาดนี้
ไม่รู้
ปิกาจู ไฟฟ้า
ปิกาจูไฟฟ้าแสนโวลต์ลำบากกูต้องไปหาคลิปอีกไอ้สัตว์ รู้เหรอ
เฮ้ยข้างในมันมีอ๋ออีนี่อีกแล้วในสัตว์
อ้าว อีนี่
อีดอกนี่
Don't be rude, Ruben.
หลานสิ
You should rest. Oh, no, I'm just peachy.
Sit down. Ruben and I were just reminiscing.
Oh, is that right?
ไม่ดูหรอก หาทิชา
ติชา
เดี๋ยวไป survey ให้ก่อนนะ
เอาอีกแล้ว
กูมากับมึงสองคนเนี่ย
ออก
เฮ้ยตายปะ
survey ต่อ
ทางไหนเลย
เฮ้ยไม่ตายปะ
โอ้กูระดับเทพ
เราโดดลงไปจะตายปะวะแค่อยากรู้เฉย
อ๋อตาย
ครับ ไม่เถียง หนี
ใครจะอยู่ก็อยู่จ้า
โอ้ตุงตุงตุงู
ไก่ป
ให้หาอะไรอ่ะ
ไก่ปู
แจกดาวทิซ่าอ๋อทิซ่าไปไหนอ่ะภารกิจคือให้ search ขวาความจริงเหรอ อีสัตว์ทิซ่าพ่อมึงอ่ะ
ตัวเบลเลอร์เลยนะหือ
เฮ้ยคำหยาบ
พี่อะไรล่ะ
FC จ้า
พอดีไม่ค่อยปิดเรื่องกั้นเรื่องคำหยาบอะไรอ่ะ ไม่ดีละ
พอดีที่บ้านไม่เคร่งเรื่องศาสนา
เวลเยอะเลยซะด้วย เข่งเข่ง อาเมน เออ
แต่ถ้าเรื่องศาสนาต้องไปดูเกมของคุณกันนะครับ
นี่ไง
ชื่อเกมอะไรครับ
โอ้ย
อย่ามาอวยอย่ามาอวยอย่ามาอวย
ไอ้การมันกินศพ
ดีนะไม่ต้องไปดูแม่ง
รีบตีมันแล้ว
กูจำชื่อเกมไม่ได้ กูจำชื่อเกมไม่ได้ กดบล็อกดิ กดบล็อกเวลาตีอะมันก็จะงงๆหน่อย
อ่ะมันไปไหนแล้ววะกูนี่งงกับมันแทน
แล้วไอ้นี่มันเป็นอะไรมันถึกอย่างวะมึงเก่งกับชาวบ้านเหรอมึงนี่บอสเหรอเนี่ย
ไอ้นี่ไอ้ตัวที่เราเคยเจอตอนสวนสนุกไง
อืมอ๋ออันนี้คืออะไร
ไม่รู้ไม่ทันอ่าน
แล้วกูเปิดอะไรไปเมื่อกี้ อืม
เราต้องหาใช่ไหมเนี่ยเราเข้ามาใน area มันแล้วเนี่ย
ได้แล้วเหมือนเดิมคือเราต้อง search แล้ว อยู่ใน area search เหรอ พิซซ่าค่ะ
เล่นลงเตะเล่นลงเตะลงเตะ
อืม อืม มันบอกว่าถึงแล้วบีคาก็คือ น่าจะแถวนี้แหละแต่ประเด็นคือ มีตัวเสือกไง
ชาตี
อ่า
ชาตี
ชาตรีมอบให้100,000 บาท
เอ้ากูโดนซอมบี้กัดเฉยเลย
เฮ้ย ประตูอะไรวะเนี่ย ที่นี่ที่ไหน ที่นี่ที่ไหนกันครับ
ที่นี่อยู่ในตึกไง ไอ้วีน
เฮ้ยอ้าว เฮ้ยมือเหมือนจะถูกว่ะถูกปะเนี่ย
เฮ้ยเจอแล้วเนี่ยประตูเปิดอยู่เนี่ยบนตึกเนี่ย
เอ๊ะอันนี้คืออะไรวะ
อ้าวตรงเฮ้ยกูเจอแล้วว่ะกูเดินมามั่วกูเจอเลย
อ้าว เฮ้ยอะไรวะเนี่ย ไนท์บอม
เลนตรงพี่เลน
นิวบอมอ๋อ ระเบิด ไอ้นี่ระเบิดตะปู
แล้วผมเข้ามาตึกไหนเนี่ย
กูเจอเลยเฮ้ยคุยอะไรกันอ่ะ
อ้าวเล่นตายอะ
พี่อยู่ เลนไม่ตายหรอกเลนแค่เลือดลดนิดหน่อย ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยกด warp มาอ้าวโต๊ะค้าอีกแล้ว
เนี่ย ไม่ผมอยู่ตรงเอาไม่ใช่ไม่ใช่นี่หว่า
เล่นเล่นขึ้นมาตึกขึ้นมาตึก
ไม่เป็นไรกด เดี๋ยวกด warp มาก็ได้
Old Rubes is freaking out.
โอ้รูทเนี่ยแตกตื่นหมดแล้ว
Must be to send his VIP.
อ๋อตัวนี้เราเคยเจอนี่หว่า
แน่นอนเขาส่ง VIP
No one sent me.
ไอ้ลูกนั่นไงลูกอีดอกเอ้ยไม่ใช่ <laughs> ลูกหมออ่ะ
ลูกด็อกเตอร์ ลูกด็อกลูกด็อก
Why'd you say that?
เออลูกด็อก
ดูที่ขามันโดนข่วนด้วยน่ะ อ้าวจบแล้วเหรอ
กูกดข้าม
โอเค
ได้ปืนนี้ทุกคนมาเร็วๆๆได้อูซี่เหรอตูตี
ไหนวะ
อูซี่อูซี่นี่
ไหนอะ
กล่องไหมตรงนี้ตรงนี้
ห้องไหนอะ
ออกมาดิออกมาเอ้ยนี่ อูซี่
ไหนวะ
ตรงกล่องไม่เห็นมีอ่ะเนี่ย
เล่นเปิดกล่องไง
อ้าวไม่ตายอ้าวไม่ตายก็ไม่บอกยิงแม่งไงตายละ
อ่ะเนี่ยกูได้มีดอันนี้มาแทนเหมือนกันซอมบี้สวอต
เอ้าทุกคนมันไม่ได้เหมือนกัน
เออ
ซอมบี้ซอสเดี๋ยวอ่านสวอตแล้ว
ผมได้ไม้เบสบอล
อ้าว
เดี๋ยวคนด่ากูอีก
ยังไง
เฮ้ย
หาโค้ดหาโค้ด
Find the scope and
โอ้ย
SKOK
เกิดการกระตุกนิดนึง
ไอ้
คืออะไรครับ
แบนโทรศัพท์โค้ด
Oh, great. The servers need rebooting.
หาโค้ด
Where do they keep those then?
Locate the reboot server อ้าวหาแล้ว reboot server แล้ว server อยู่ไหน
ไอ้ร้าน ปิดแล้วไอ้หนู แล้วมึงมายังไงเนี่ยอีเจ๊
เดินเข้าประตูมา
กูไม่ อนุญาตให้มึงเข้ามาเลยเนี่ย อ่ะตายซะแล้ว
โหดร้ายว่ะโหดร้าย
โอ้ยไอ้เหี้ยกดผิด
มีกระ เลือดเกือบหมดอ้าวใครอยู่ข้างนอกอ่ะ เข้ามาก่อนสิ
โหไม่มีเพนเน็ต
เที่ยงพาใครมาวะน่ะ
เออมึงพาคนมาเพียบร้านยังไม่เปิดเลยเฮ้ย
นี่หาในนี้มันให้ reset ในนี้
เอ้ยเอาปิดประตูไม่ได้ด้วย
ไม่มีเน็ตด้วย
มันต้อง reset ในนี้แล้ว reset ตรงไหนนี่ห้องนี้วะ server room นี่ไง
Server should be in here.
หา room key
This
The unlucky.
เจอละ
อ้าวใครเก็บ room key วะเอาเขา เจ๋วไป
The others ran. Maybe he's still out.
หาข้างนอก hunt down ฮาวิฮาวิไหน ฮาวิอ้าวนี่ ไงเฮนรี่
Just left the trash for someone else to.
ที่รักกูเจอมึงแล้วไอสัตว์เจอง่ายนะเจอง่ายแล้วเกิดอ้าว
วิอ้ากูโดน ระเบิด
Well, got the pass.
ซอมบี้ระเบิด
เก็บของละ
To the servers.
สุดยอดน้องไป
วิ่งแล้ววู้ฮู้ อืม
ปาไปไหนวะเนี่ย
แล้วต้องมารักกู กูไม่เคยรักมึงเอ้ยทำไมมึงปาระเบิดได้หลายรอบจังวะ
เฮ้ยใช้โปรอ่ะ
ใช่
โอเคเก่ง
ก็สลับไงเขาเรียกว่าสลับ อุ้ยไอ้เหี้ย
ทำไมระเบิดวะ
เลือดกูยิ่งไม่มีอยู่เลือดกูยิ่งไม่โอ้นั่นไง
เก็บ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 ก่อนเก็บเก็บ
เรียบร้อย มีคนล่วง
เก็บเก็บ reset
อ๋อไม่ล่วง
Power is on, so.
กูเมสคิสเมส
โอเค reset มาทุกคนมา reset เร็ว เก็บของเร็วแล้วมา reset เร็วพี่น้องพ้องไผ่ซื้อปุ๋ยซื้อพ่นนะเร็ว
นี้เก็บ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 เฮ้ยมีกล่องไอโฟนด้วย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรอะไรเขาไม่ได้โฆษณา
ไอโฟอะไร
ไอโฟนไอโฟนไอโฟนโทษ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 
Sweet. Okay, time to see if this passphrase works.
พอดีใช้ซัมซุงอ่ะ ไปพูดโค้ด
แล้วไปไหนกันอ่ะ
Tisha's away.
QMO โอเค QMO นะทุกคน ผม
แปลง
อีก
จะใช้
ร่างยัง
แล้วอ่ะ
ตัวสีที่
แปลงร่างยัง แปลงไหม
แปลงร่างมาได้อ่ะ
แปลงเลย เอาตัวสีดีตัวพูดดิ
แปลงแล้วเพนชิน ตาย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 
อุ้ยตายเลยสัตว์ไม่ทันได้แปลงร่างเลย
เหี้ยแล้วเนี่ยนึกว่าสิ ที่มาช่วยแล้วน้องชายในเจล
ลงผี
น้องชายในเจล ต้องถึงมือพี่ตื่นมาแล้วก็โดนตบทีนึงเออ
เอ็นชิน
อืม
อ๋อสุสัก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 
อืม
สุสัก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 
อะไรคือสุขสัก
อ้าว
Okay.
พูดโค้ดพูดโค้ด
ยุ่งชิงยุ่งชิงยุ่งชิงไง เดี๋ยวกูต้องมานั่งใส่เฮนชินกับพวกมึงอีกเนี่ย
มาแล้วครับมา
เออแต่เสียงที่เอาเข้าในคลิปเป็นคาบุโตะด้วยนะ
ไม่รู้พี่หาไหนเจอพี่ใส่นั้นก่อน
12 Sambuca Karaoke Queens.
พูดเรื่องอะไรกันอ่ะ เราไม่ดูมาไรเดอร์ดิ
อ๋อคุณย่าเคยพูดเอาไว้ว่า
ดูนินจาฮาโตริ คุณย่านักบอล
บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปต้องต้มใส่น้ำร้อนเสมอ
Huh? Did I just get a text? How?
โอ้
เออเล่นบ้านเป็นไงบ้างวะสบายดีไหม
สบายดี
Tisha, no Auntie Lola. But I got a lead on a lab your dad was using.
ไก่บ้าต้ม มาม่า
I'll keep you in the loop.
อ้าว search หาอะไรเอา
คิดไม่ออกอ่ะ
Image file your
Use the image file to send tag down the directory หา directory lab ที่ Ocean
Yeah, go us. The data's gotta be connected to the lab.
อเว นัวมั้ง คือ track down เหรอหา
I'll call when I find it.
lab ของอเวนัวและไอ้ track อยู่แล้ว lab มันอยู่ไหนจ้าโอเคตรงนู้น อืม
ปิวอ้าวมึงทำรถร้องอีก อือ
นี่ attention แถวนี้ มันมีรถในภาพอ่ะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเช็คก่อนในภาพมันมีรถตู้เว้ยแล้วก็มีคำว่า attention do not คือน่าจะเฮ้ยกูโดนแน่ๆเหือกูว่าแล้ว
ร่วงเหรอ กำลังช่วยกำลังไปช่วย
กูเห็น กูเห็นพี่เบิ้มกำลังเดินวิ่งมาทางนี้นะ พี่เบิ้มอ้วกใส่ว่าพอให้ร้อนซะด้วย โอเคน่าจะกล้องนี้แหละ
เออไอ้อ้วนเดี๋ยวค่อยว่ากัน
เฮ้ยเขาแค่น้ำหนักเยอะเฉย
เข้าตรงไหนอ่ะ
กำลังหาอยู่แถวนี้แหละมันอยู่แถวนี้แหละโอ้พ่นไฟด้วย up scale เหรอ ตีขาไปงี้
อ้าวใครก็ได้ชุบฉันที
รู้สึกไม่ค่อยปลอดภัยเลย
Help me up โอ้พวกมึงจะช่วยกูได้ไหมเออโอเคกูไปแล้ว
เอื้อ
อ๋อนี่ไง
ใครปาระเบิด
กูไม่ได้ปลาคนหนึ่ง
ไอ้การ มึงไปหาภารกิจซะ ไปซะ
เจอละ เจอละเป็นไงเก่งไหมล่ะก็พอตัวเรื่อง ถึงแม้กูอ่านภาษาอังกฤษพอได้อ่ะ อืม อืม
ส่วนกูอ่านได้แต่กูไม่อ่าน
อืมอืม โอเค
ไม่ช่วยเพื่อน <chuckles>
ไอสัตว์แม็กกด
อยู่ตรงไหนอ่ะ
โอมาเอ้ยเต็มเลย ไปด้วย
ไหนวะ อ้าวสมหมด
เอ้ยตะกี้ เลือดจะหมด
ไปหนีหนี
โอ้เชี่ย มันให้เราไปไหนเนี่ย
อืม อืม
อืม กูไม่อนุญาตให้มึงตื่นมึงทำไมมึงไม่ตายทำไมมึงไม่ตาย
อยู่ข้างบนก็ดีเว้ย
โอ้ไอ้เชี่ยอีอ้วนพ่นไฟมาอีกอะ
ไหนวะ คู่เหลือ
อ้ากูเข้าพิษอีก
เจอคู่เหลือ ไปละเข้าข้างในก่อน
ตายยากจังวะฮะ
ไปเล่นเข้าไปเลยเฮ้ยเก็บของยังเก็บของเฮ้ยของเต็มเลย
ตายยากจังวะฮะ
first aid เก็บของเร็วเล่นเก็บของเร็ว
กูว่า
เฮ้ยนี่ไง มีล็อกสองอันแปลว่าเราต้องตีไอ้ที่เป็น เหมือนรางสายไฟอ่ะกูว่านี่ไง ปั๊บอีกอันนึงหายอันนึง ที่เป็นกล่องไฟอ่ะที่พี่ตีไปเหมือนเมื่อกี้
อยู่นู่น ทางลิฟต์อะ
ตีดิ
เนี่ยนี่มันพังมาแล้วเนี่ย
พี่ตีแล้วพี่ตีแล้วก็กูตีเอง หายอันนึง
Wow, triple lock. They are not messing around.
อีกอันนึงเดี๋ยววะ
ไม่ใช่เอ้ยอยู่นี่อยู่นี่
ตีดิ
เรียบร้อย
เปิดแล้ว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 
ไปไปไป
Time to blow the lid off this.
go
Let's go Peter
เฮ้ยไอสัตว์
โอ้โห
Oh,
เหมือนบอสเลย
now this is impressive.
ห้ามเป็นบอสนะจ๊ะเราเพิ่งเจอกันไปไม่นานเอง
Another
แหละ
like the one on the pier. Noah and the fried rig.
ไอ้นี่ตัวนักทดลองเหรอ
Am I next?
โอ้สภาพนี้ไม่ลองแล้วมั้ง
S. Joy.
เอ้าใครทำระเบิดอะ
อืมนี่ก็เป็นกล่อง ไฟดับ กดระเบิดและดูซิว่าจะเกิดอะไรขึ้นลองดูซิ
Reed said that was the closest
มาทุกคนเร็วเรามากดเผามันดีฝ่า
เก็บของกันดิ นี่บออ้าวกำลังเก็บของเลย
ไหนดูซิ
Password
So, let's see what they were gonna do to me.
แล้ว มาดูว่า
1 2 3 4
มันจะเป็นยังไง
นี่จะต้องเป็นการทำบาปที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่เคยทำมาแน่ๆเลย
Wow. Science.
โอ้
ไม่นะวากัน ดา
Oh, wasting my fucking time.
วิทยาศาสตร์
The only way to get answers is from
มีคนเดียวที่กูจะ
Ruben.
อ้าว
<coughs>
อ้าวอ้าว
Okay. Hey there, Noah.
มันต้องเป็นโนอาแน่เลย
เรียบ
Sorry about all this, buddy.
เออไม่ละ
Could have been me in there.
กูไม่อยากเลี้ยงนะ เออ
Well,
มึงต้องอยู่ นี่ นะ
look, I'd love to stay and chat and everything, but I...
อย่าทำ หน้าตาน่ารักใส่กูสิ
อุ้ย
Okay.
โอ้โอ
ชัดเจน
มึงปลุกปีศาจทำไมเนี่ย
ชัดเจ
I had to wake.
น
ไอ้สัตว์
Sleep is fucking beauty!
โอ้โห
มึงไปปลุกมันทำไม
เอ่อ
ได้เวลาเคนชินแล้วว่ะกูว่า
ไอสัตว์บอลเร็วชิบหาย
อ้าวแล้วกูไม่มีเคนชินด้วยเอ้ย
ไม่มีเหมือนกันจ้า
กูมีแต่ เคนหมวยแล้วเนี่ย
เฮ้ยแล้วแม่งไวด้วยเฮ้ยแล้วแม่งพ่นอะไรไม่รู้ด้วย
เฮ้ยเพลงมันว่ะ
ไม่รู้
ซีเซ
กูอัดคลิป
โอเซซี
แล้วมึงมายังไงเนี่ย
อุ้ยไอ้เชี่ย
ไอสัตว์มีปืนมันมีปืนไฟ
เหลือตายเว้ยโดนไฟเผา
เอเซ เซโตเบโตเบโตเดเบโตเบโตเด
เฮ้ยมันพ่นอะไรมาไม่รู้
เพลงโคตรมันเลยอ่ะ
ไอ้เล่นพี่กำลังไป
ขี้
ไม่เป็นไรพี่อยู่ในดงไฟ
เดี๋ยวกูรอให้ไป
มันอยู่ไหนวะ
รอให้เอ้ยมันโอ้ยโอ้โหมันปาเม็ดพริกไอสัตว์ปาเม็ดพริกใส่
โอ้ย
มันมีหลายอย่างจังอะ
เฮ้ย
มอสโอ้มันเอามันโรทุกท่าโอ้กูตายไม่ได้สินะมันโรทุกท่าเลยว่ะ
ยังไม่ตายอ้ากูตายแล้ว
สัตว์เอ้ยกระสุนก็หมดไอ้เหี้ย
ไม่ต้องชุบเชื่อกูอย่าชุบกันเองเลยมึงหนีกันให้ได้ก่อน
รีบกดตายแล้วเจอกันนะ
เออรีบกดตายซะเพราะว่าตอนนี้เราต้องตื่นมาตีมันให้ได้ก่อนนี่คือแผนของเรา
หลายตีแล้วตีหนึ่งแล้วเนี่ย
โหเชี่ยอุ้ย
โอ้โหยังจะยิงมาโดนกูอีกไอ้สันดานนี่
ทำไมไม่ใช้โอ้แล้วเลือดลงน้อยซะด้วยกระสุนไม่มีแล้วเด็กพอดีไม่ค่อยคราฟแล้วกูกดไฟอ๋อกดตัวนี้ด้วยไฟ
วิ่งหนีแล
ไปไหนแล้วเนี่ย้
ว
กูว่าต้องมีคนล่อว่ะกูเอง มา เออ
แล้วเกิดใหม่
มาเข้ามาเข้ามาเข้า
กูรอแล้ว
อะขยันปิดไฟกูด้วยนะ
มาเข้ามาเข้ามาเข้ามา
รอแล้วรอแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย
กูไม่ชอบเลยอะไรใครปาระเบิดไฟวะเมื่อกี้
ไม่รู้ไม่ใช่กูแล้ว
เฮ้ย
กำลังจะปาตอนนี้แหละ
มอส
อุ้ยเหมือนมัน
ทุบกูหน่อยทัน ทุบกูดิ
กำลังไปกำลังไปกำลังไป
มอสไปพี่มอสไป
เออ
มึงอยู่ในมุมที่ช่วยกันได้อยู่นะ
ว่าชุบไวกว่า แน่นอน
เล่นมานี่
กูคิดไปแล้ววิศวกรคิดไปแล้วเฮ้ยมันมีตัวเสือกไอ้สัตว์
เชื่อ
เออ
ไอ้เหี้ยกระสุนก็ไม่มี เฮ้ยดู
เฮ้ยเฮ้ย
พี่ช่วยเล่นกันเล่นไปหนึ่ง
เฮ้ยอย่ามายุ่งกู เออ กูรอมาแล้วมันตีศพกูอยู่มึงไปกันเลย
ไอสัตว์นี่ไม่รู้จักเคารพกฎมึงซ้ำศพเหรอ
กัดลำพังตัวเดียวก็ลำบากจะแย่อยู่แล้ว
<laughs> แล้วแม่งมาตัวเสริมแม่งมาอีกเพียบเลย
เฮ้ยมากูมากูอะไรเนี่ยพวกมึงอ่ะไม่หัวขอทดลองเหรอไอสัตว์
ขออนุญาตตายบ่อยนะครับท่านผู้ชม
ฮึ
เอือตายไง
เฮ้ยเดี๋ยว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  มันเปิดมามันจะมาหากูเลยไอ้เวนเอ้ยวิ่งแน่ว้า
เต้นเอาเต้นตายแล้ว
เราไม่ต้องรีเดี๋ยวรีเอาเดี๋ยวรีเอาไม่งั้นมัน
เฮ้ยเออเฮ้ย
ฆ่าไม่ได้ เราต้องรีกันเองจริงๆว่ะ
มอส ปล่อยกู
อืม เฮ้ยเฮ้ย วิ่งหนี วิ่งหนีสุดชีวิต
กูขอถอนคำพูดที่กูบอกกูเก่งนะ
มันจะตายแล้วมันจะตายแล้วมันจะตายแล้วเอือกูตายก่อน
จริงปะ
เร็ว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 มันจะตายมันจะตายแล้วพี่มันจะตายแล้ว
โอเค เฮ้ยมัน
เล่นจะเราไปชุบอ้าว
ไม่ต้องไม่ต้องพี่ไปตีมันเลยมันจะตายมันจะตายแล้ว
โอ้โห
เฮ้ยอ๋อไอตีไอพวกกระจอกมันทิ้งไอ้นี่ให้
มันลดเลือดให้อะ
ทิ้ง ทิ้ง snack ให้ คือตอนนี้กูมีปัญหาอย่างใหญ่ด้วยคืออะไร คือกูลืมเปิดไฟเฮ้ย
ก่อนมึงลืมเปิดไฟกูตายอีกแล้ว
เหมือนกันถึงว่าทำไมแม่งมืด
เออกูลืมเปิดไฟอ่ะ
เกิดใหม่ทุกครั้งมันปิดไฟให้ไงโอ้โห
เฮ้ย มันรักกูอ่ะเลนตีเลยพี่รอแล้ว
ไหน
มันรักพี่มันรักพี่เอ้า
มา อุ้ยแปลกเฮ้ย
อ้าว
เฮ้ยเป็นอัตโนมัติ
เป็นชิน
ตีตี
รถ
ตี
ไปมึงเฮ้ย
เป็นชิน
ตี
ยิง
ตี
อ้าว
เอือ
อ้าว
เฮ้ยอะไรตกกูเห็นอะไรม่วงๆ
จบแล้ว
กูเห็นเหมือนกันแต่กูไม่รู้กูกลับมาทีกูอ้าว กู
เอ้ยจะบอกเอ้ากูไปกินมันเฉยเลย
เราน่าจะจำไม่ได้สติน่าจะหลุดมั้ง
อ่า
เราจะแดกมาแล้ว
ขอกอดหน่อยไม่ได้เหรอ โอ้ย
เออเออไอขอเลียหน่อยได้ไหมเอื้อ ขอเลียทีดิเจ๊ อ เออ เออ เออให้กูเลียหน่อยก็ไม่ได้
กูแค่เพิ่งเริ่มเชื่อมึงเอง
โอ้กูขอเลียหน่อยแป๊บนึงแป๊บนึง
Tisha.
ไม่นี่ทิชา
ทีเชอร์
อย่าฆ่ากูเอือ
โอ้
ไอสัตว์กู
Hold on,
ขอเก็บของก่อนอ๋ออี
I'm here.
ป้านี่มาช่วยแล้ว
Check the blood drive.
ขอเลื่อนหน่อย
Goodness, Tisha. All that Krav Maga really paid off.
ไอ้เหี้ยเออแม่งเลียกูกูแค่จะเลียเองแม่งให้กูเลีย ตีนนั่นแหละ
I know you want
โอ้ย
Hello again.
Please.
ดีครับผมกินใครบางคน
Please.
อ่ะ
Make all this shit stop.
แล้วกูสว่างพอหรือยังฮะ
Kind of freaky, huh?
นี่น่ากลัวใช่ไหมล่ะ
You hit rock bottom, and you bounced hard.
มึงไปอยู่จุดที่ต่ำที่สุดแล้วมึงก็ลงอย่างรุนแรง
<laughs> You're gonna feel that one.
Living for the drama, I see.
ใช้ชีวิตอยู่กับสิ่งดราม่าสินะ
Lola, we got others to cover.
ลอล่า เรามีคนอื่น ที่จะต้องปกป้อง
I know.
เออ
I know.
ฉันรู้แล้ว
รู้แล้วรู้แล้ว
But rebirth is never easy.
แต่การเกิดใหม่เนี่ยไม่เคยง่าย
อ่ะเดี๋ยว
We all needed help through this one.
มึงให้กูเก็บของม่วงก่อน
อ้าว
You're rare.
เฮ้ยก่อนแลไอสัตว์ไอพวกแลกูจะเก็บของ
Precious.
ไม่นะ มันอยู่
เฮ้ย
อ่ะเปิดอีกกูไม่รู้แล้วอ้าวแม่งเข้าไม่ได้เอ้ยเข้าได้วิ่งกันแล้ววิ่งกันแล้ว
ข้างใน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเก็บกันเฮ้ยเฮ้ยของเต็มของเต็มของเต็ม
ของ ของ ของที่ไหน อุ้ย ไม่สนน่ะ
ได้อะไร
กูได้ปะ
เดินเก็บหมดเนี่ย
กูได้ดาบเดิมไอ้เหี้ยกูเอ้ย
ผมได้ ผมได้ดาบเรนโกคุที่ใช้ประจำอ่ะแต่เป็นคาร์ดม่วงว่ะรอบเนี้ย
ดาบอะไรไม่รู้
กูได้ดาบเดิม
ที่ได้ดาบ แล้วประตูมันเป็นไม้ไงวะ มันโดนล่อแล้วเหรอ หรือว่าประตูเป็นงี้แล้ว
อ่ะเปิดได้เลย
โอ้ยมันก็เป็นอย่างนี้อยู่แล้ว
Flew out of here.
I saw.
เอ้า
He say anything?
มันหนี
Not a damn thing. Jimmy's trying to figure it out.
Oh, that genius. I need to check Ruben's office.
รู้แค่ว่าไอ้เคียนั่นหนีไปแล้วพอ
ไปตัดจบแค่นี้แหละครับท่านผู้ชมบ๊ายบายจุ๊บๆมึงหันหน้ามาหากู
ขายของก่อน
ไอ้มึงหันหน้ามาหากูก่อน
กูขายของอยู่ กูกำลังเลือกความสำคัญมอส อันนี้
See if she needs any backup, you know? Emotional support. But I just really don't want to be anywhere near the fighting.
เฮ้ย ไอสัตว์จะกูซัดแม่งเลย
ขอจบกับ part นี้ไปแต่เพียงเท่านี้ครับอยู่ๆก็มี boss ขึ้นมาเฉยเลย
ตาเขวเลยไอ้เหี้ย
ตาเขวต่างหากโอเคครับไว้เจอกันใหม่ part หน้าสำหรับ part นี้สวัสดีครับท่านผู้ชมไป